สำบายดีพี่น้องสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงครูสู้บ่ถอย Channel ทางช่อง YouTube วันนี้มาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่ง กำลังสิกินข้าวพี่น้อง พอดีเฮ็ดอาหารแล้ว นึ่งข้าว ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาหากันแล้ว ก็เลยสิกินข้าว กินข้าวเที่ยง มาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ได้บักหุ่งเหลือ เหลือแต่วันก่อนน่ะ เหลือแล้วก็มันเหลือยังบ่หลาย ก็เลยเอาแครอทมาใส่เติมนำ ตำแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้นี่ แล้วก็สิมากินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ได้ปลา ปลา โอ้ ตัวใหญ่มื้อนี้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่หลาย พี่น้อง เบิ่งหน้า เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าคนกับปลา ความใหญ่ ปลาน้ำแข็ง ปลาน้ำแข็งปิ้งสุกไว้แล้ว สุก ก็จะเลยสิกินกับตำบักหุ่ง บ่มีหยัง กินปลาคือเก่าพี่น้อง อยู่บ่เฮือนคือเก่า กินผู้เดียวคือเก่า <laughs> เฮ็ดจั่งใด๋ซะนะ เนื้อปลา ปลาตัวใหญ่หลาย แต่บ่มีไข่พี่น้อง เบิ่งเนื้อ สุกหลาย เป็นสุกๆ ปิ้งสุก นี่คือเนื้อความแซ่บ เข้ากันลำ มันข้าวฮ้อน ตำบักหุ่ง รสชาติมื้อนี้ โอ้โห สุดยอดเลยตำบักหุ่ง วันก่อน นี่เป็นครั้งที่สองในตำบักหุ่งเนี่ยพี่น้อง บ่เคยตำ นี่ชุดที่สองแซ่บ แซ่บขึ้นเลย ยอมรับว่า รสชาติแบบ พอวัดพอเวียงแบบมื้อ วันก่อนตำบักหุ่งบ่ปานใด ตอนนี้ บ่ด้อย บ่ด้อย เนื้อปลา หัวหน้าก็มักพื้นท้องมัน คิดฮอดที่แม่อยู่บ้านอยู่ นะเขาได้กินน้ำ ผักบุ้งมี มากระถินผักกระถินเนาะ ตำบักหุ่ง แต่เบิ่งใส่มัน พุงมัน กินหนังมันมักกินหนัง หนังปลามันแซ่บ มันเค็มเกลือนิดๆกินใส่ ปลาจะกินหนังมัน พื้นท้องมันส่วนมันมีซีนน้ำในและพื้นท้องมัน พวกมันน่ะ อยากกินใส่มัน ค้นหาใส่มัน พุงมันนะพี่น้อง อยากกินพุงปลา สุดยอด หัวหน้าอด ມື້ນີ້ລົມໃນຂ້າງນອກ ມີລົມ ສະໂນລົງ ສະໂນລົງວ້ອຍໆໆ ທາງໃນນັ່ງກິນເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດ ນີ້ຮອດຖຽງນາ ຖຽງໄຮ່ຖຽງນາເນາະ ຂຶ້ນຈາກກ່ຽວເຂົ້າ ປີ້ງປາດຸກນາ. ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ຊິວ່າຈັ່ງໃດ ເຂົ້າແລງ ເຂົ້າງາຍ ເຂົ້າເຊົ້າ ນຳກັນ ກິນຄັ້ງດຽວແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ. ໃຫຍ່ ປາຕົວນີ້ນະ ແບບວ່າໃຫຍ່ເລີຍ ໜ້າຈະ 3-4 ໂລ. ຫຼືກວ່າ ອາດຈະກວ່າ.
สองตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละเขามาขาย25 ดอลก็เลยโอเคได้วะกินแต่ปลาโอ้อิ่มแล้วบัดนี้ก่อนนั้นกินก่อนนิดนึงแล้วกินหิวแห้งปั้นเข้าไปปั้นหนึ่งรอถาเป้งปลานานซุกก็เลยปั้นเข้าไปปั้นหนึ่งโอ้บ่ไหวอิ่มแล้วบัดกูเบิดเรากินพื้นท้องมันก่อนนะหน่อยบ่มันแซ่บสุดดิอิ่มแห้งเนาะ โอเคพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้มาพบมาพ้อพี่น้อง เอาส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางทะเลพุ้น เพราะว่าทะเลตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งแล้ว มื้อหน้าสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาพอเท่านี้ ลาพี่ลาน้องไว้ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ จั่งใดก็ถ้ามักก็กดไลค์ ถ้าถูกใจก็กดแชร์เด้อ ถ้าจั่งใดก็กดซับสไครบ์นำแน่ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยสุขุสุขคน บ๊ายบาย